ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ไทยเราเผชิญกับความท้าทายในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจหลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายภาษีนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะคะ ที่กระทบต่อการส่งออก รวมไปถึงปัญหาหนี้ครัวเรือน ล้วนส่งผลต่อธุรกิจ SME และถ้าเศรษฐกิจแย่แบบนี้นะคะ มันส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานยังไง แล้วใครบ้างที่ได้รับผลกระทบ มาหาคำตอบกันใน Job Talk News ค่ะ ข้อมูลจากธนาคารประเทศไทยนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาระบุไว้ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรกมีการชะลอตัวในส่วนของการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะส่งผลให้ราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น บวกกับปัญหาหนี้ครัวเรือนและประชาชนมีการปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ และยังพบอีกว่าธุรกิจ SME นะคะ ไทยเราเผชิญกับปัญหาต้นทุนที่สูงขึ้น ทั้งราคาสินค้าและวัตถุดิบนะคะ รวมไปถึงค่าจ้างแรงงานค่ะมาดูกันต่อนะคะว่าธุรกิจไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ ธุรกิจ SME กลุ่มแรกๆเลยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นกลุ่มการผลิต พบว่ามีการชะลอตัวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของสินค้าเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้ายานยนต์และเหล็กเป็นต้นค่ะ ยอดจำนวนการผลิตลดลงนะคะ และแถมยังมีการแข่งขันที่สูงขึ้นจากสินค้านำเข้า และในช่วงปี 2567 นะคะ มีโรงงานปิดตัวเฉลี่ยมากกว่าปี 2566 ถึง 3.8 เท่าเลยค่ะ และส่วนมากนะคะ คือโรงงานขนาดเล็กค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นธุรกิจค้าส่งและค้าปลีก เนื่องจากตลาดมีกำลังซื้อลดลงค่ะ คนหันมาซื้อสินค้าที่จำเป็นและประหยัดเงินในการใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านการท่องเที่ยวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเติบโตและฟื้นตัว แต่ถือว่ายังไม่เต็มที่มากนักนะคะ รวมถึงธุรกิจด้านโรงแรมและบริการค่ะ เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มากพอ และคนไทยเองก็มีการชะลอตัวในการใช้จ่ายมากขึ้น ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ก็ยังมีผลกระทบต่อต้นทุนที่สูงขึ้นค่ะ เช่น SME กลุ่มอาหารเครื่องดื่มนะคะ ที่ต้องแบกรับต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น นั่นส่งผลไปถึงกำไรที่ได้รับและการจ้างงานค่ะผลกระทบต่อตลาดแรงงานนะคะ เมื่อเศรษฐกิจขาลงอาชีพไหนเสี่ยงตกงาน ธุรกิจ SME นะคะ ถือว่าเป็นแหล่งการจ้างงานหลักในไทยที่มีการจ้างงานหรือว่าแรงงานนะคะ สูงถึง 70% ค่ะ ของแรงงานทั้งหมด หากเศรษฐกิจซบเซานะคะ ย่อมจะส่งผลต่อการจ้างงานไปด้วย และในไตรมาสที่ 2 นะคะ ของปี 2567 ข้อมูลจากสภาพัฒน์นะคะ มีรายงานว่าอัตราการว่างงานอยู่ที่ 430,000 คนค่ะ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สูงในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา และหากเศรษฐกิจยังทรงตัวนะคะ และไม่มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะมีผลกระทบต่อแรงงานในกลุ่มธุรกิจ SME ค่ะ เมื่อธุรกิจขาดสภาพคล่องนะคะ ก็ย่อมเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้างค่ะแรงงานที่อยู่ในภาคการผลิตค่ะ ในอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะคะ เสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้างมากที่สุด เช่นนะคะ แรงงานในโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงโรงงานผลิตรถยนต์นะคะ และชิ้นส่วนยานยนต์ค่ะ เนื่องจากกำลังซื้อลดลงส่งผลต่อยอดขาย และแน่นอนนะคะว่ามันส่งผลต่อยอดการผลิตค่ะทำให้เกิดการเลิกจ้าง และรวมไปถึงการลดชั่วโมงการทำงานลง แถมยังต้องเจอกับการแข่งขันของโรงงานนะคะ ที่อาจจะนำระบบอัตโนมัติเข้ามาทำงานแทน ซึ่งส่วนนี้นะคะมันจะส่งผลต่อการลดตำแหน่งงานค่ะ แรงงานนะคะที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจค้าปลีกและค้าส่ง เมื่อปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ส่งผลต่อยอดขายลดลงไม่เป็นไปตามเป้า ก็อาจจะต้องปลดพนักงานหรือลดเงินพิเศษลงค่ะ แรงงานที่อยู่ในด้านการท่องเที่ยวและร้านอาหารนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านะคะว่าการท่องเที่ยวกำลังฟื้นตัวแต่ว่าไม่มากพอค่ะ ส่งผลต่อการลดพนักงานเพื่อลดต้นทุนค่ะ ยกตัวอย่างธุรกิจนะคะ อย่างหมูทอดเจจง ร้านหมูทอดเจจงนะคะ ถือว่าผ่านการปรับตัวเมื่อเจอกับปัญหาของวัตถุดิบที่ราคาสูงขึ้น อย่างเช่นวัตถุดิบหลักนะคะ อย่างเนื้อหมูค่ะ แต่ก็ยังมีวัตถุดิบอื่นๆที่ปรับตัวขึ้นสูงตามไปด้วยค่ะ แต่ก็ยังเลือกที่จะไม่ปรับราคานะคะ เพราะเข้าใจลูกค้าและได้กำไรที่น้อยลง แต่เปลี่ยนเป็นการเพิ่มเมนูนะคะ เพื่อใช้วัตถุดิบที่คุ้มค่าขึ้น และยังใช้กลยุทธ์ผักฟรีไม่อั้นนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างความพอใจและรักษาลูกค้ากลุ่มเดิมไว้ พร้อมทั้งยังดึงดูดกลุ่มลูกค้าใหม่อีกด้วยค่ะ เพราะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ความยืดหยุ่นและการปรับตัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะนำพาธุรกิจนะคะ ให้ไปต่อได้ค่ะ และแนวทางรับมือนะคะสำหรับผู้ประกอบการและแรงงาน มาเริ่มกันที่สำหรับผู้ประกอบการกันก่อนนะคะสำคัญคือการปรับโครงสร้างต้นทุน ขยายช่องทางรายได้ค่ะ เพื่อเพิ่มยอดขายและรายได้ที่เข้ามามากขึ้น ส่วนของแรงงานนะคะ ยังคงเป็นเรื่องของการ reskill และ upskill การพัฒนาทักษะใหม่ๆที่ตลาดแรงงานต้องการค่ะ รวมไปถึงการหารายได้เสริมและงานฟรีแลนซ์นะคะ เพื่อสะสมประสบการณ์ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยุคเศรษฐกิจขาลงไม่ได้หมายความว่าจะเจ๊งเสมอไปค่ะ แต่เป็นจังหวะที่มีการปรับตัวของ SME ถ้าเกิดปรับตัวทันก็จะอยู่รอดค่ะ ส่วนแรงงานเองนะคะ ต้องเตรียมพร้อมนะคะ จะได้ไม่ตกงานค่ะ ส่วนใครที่กำลังหางานนะคะ หรืออยากเปลี่ยนงาน JOBBKK มีตำแหน่งงานจากบริษัทชั้นนำมากกว่า 45,000 ตำแหน่งเลยค่ะ สนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ที่ www.jobbkk.com ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News กดไลค์กดแชร์ช่อง JOBBKK Official กันด้วยนะคะ